อโหสิกรรมได้จริงไหม ก็ได้อโหสิกรรม อโหสิกรรมคืออะไรก็เหมือนลักษณะของการที่เราขอโทษขอโพยกันใช่ไหม ให้อภัยแก่กันและกันขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันได้เรียกว่าอโหสิกรรม ทีนี้อโหสิกรรมได้จริงไหมก็ต้องตอบว่าจริง แต่ทีนี้ผลปลายทางของเราเราคาดหวังอะไรอะเราคาดหวังว่าเมื่ออโหสิกรรมแล้วผลของการกระทำไม่ต้องรับอย่างนั้นเหรอถ้าในความหมายนี้คือเข้าใจผิด การอโหสิกรรมหรือการขอขมากรรมไม่ใช่ว่า ผลของการกระทำเนี่ยยุติลงไปไม่ใช่ ยังต้องได้รับผลของการกระทำนั้นคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าใครทำกรรมอะไรไว้ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ ไม่ว่าจะขอโทษกันแล้วมันก็คือยุติบทบาทของการสร้างกรรมร่วมกัน แต่เมื่อยุติบทบาทแล้วผลของการกระทำก่อนหน้านี้ที่เคยกระทำร่วมกันมาต้องรับผลของการกระทำนั้นต่อไป แต่คำถามคือมันจะรับผลตอนไหนไม่มีใครสามารถรู้ได้ตามเหตุตามปัจจัย เมื่อถึงเวลาที่มันต้องส่งผลเมื่อไหร่มันก็จะส่งผลในเวลานั้นตามเหตุปัจจัยแห่งการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของตัวเราเองดังนั้นอโหสิกรรมได้ไหมได้ก็เป็นการยุติกรรมแต่ผลของการกระทำยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ได้หายไปไหนแต่มันยุติบทบาทของการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันในปัจจุบันเนี่ยลงจบหมดแล้วแค่นั้นเองก็คือยุติแต่ผลก็ส่งผลต่อไป